สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ วันนี้ช่างบ้านใหม่ก็มาแล้วนะครับ มาแล้วก็ขึ้นไปทันทีทันใดเลยนะครับ ขึ้นไปเห็นยังอะนะ แดดแบบนี้ยังขึ้นไปอยู่ลงมาแม่ให้อภัยแล้วล่ะบ่มาเมื่อวานนี่นะ
เนี่ยโตนัวก็มีเหรอ แม่น ตามที่อันนั้นแหละ
นี่ครับ
เอายิ่งในร่องอันนี้อีกเด้อนี่ ร่องห้อยโตเนาะทางซึ่งมัน
ตอนนี้ก็กำลังเตรียม ฮะ เมื่อวานไปไสเมื่อวานนี่คือบ่มา
ไปลายบอน
ไปลายบอน ไปปาหนูบ่
ไปปลานูไปหมู่กับมือ
ป้าทางหนูลายไปนี่ บ่นะ เราไปใส่ดูที่
ร่วงแล้วครับ
เพิ่นใส่อยู่ ลุงปานเราใส่อยู่
เดี๋ยวนั้นแหละ
นี่ว่ะ
ช่างก็กำลังขึ้นไปปรับแต่งรางน้ำนะครับ สิยิงมื้อนี้เลยบ่
ม้างออกครับบ่ได้เอาบ่มีรางน้ำ
ม้างตัวใดออก
ผมม้างเอาพี่แล้ว
รางเหล็กนี่บ่
แม่นครับรางนี่ก็บ่มี
บ่มี โอ้ โอ้หมายว่าต้อง ม้างอย่างเดียวมื้อนี้นะ
จะเฮ็ดฟ้าเลย
ฮะ แสดงว่าทางหน้านี่บ่มีรางน้ำแม่นบ่ครับ โอ้เขาให้มาม้างเนาะ สร้างเห็ดนี่คือสิบ่เป็นแต่ม้างนี่คล่อง
งานมาก
ตอนนี้ก็นี่ครับ ต้องรื้อออกนะครับเดี๋ยวปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เรื่องรื้อนี่ถนัดนัก เรื่องทำนี่ ทำใหม่นี่ยัง
เอาพี่เอาทรายนะมาให้เราซะ
สายสั่นค่ะ
ทรายนะฮะ
สายต่อค่ะ
นี่ก็คือผู้ช่วยนะครับ
มันจะไป
ได้ไหม จะถือไปน้ำบ่จิ๊บ
ไปเด้อบ่ ไปแต่ไปแป๊บเดียว
ไปมันหาตัวใด ตัวใด ตัวใดเว็บ ตัวนี้บะ
ตัวนี้ตัวนี้
สรุปว่ายิงนอนอย่างเดียวมันบ่ได้ตกว่ะ
มึงดู
ก็เริ่มจะ ค่อยๆรื้อนะครับค่อยๆรื้อ นะครับ รางน้ำ
ชายใหญ่นี่บุญสว่างมึง
ห่วยลง
วิธีต่อ
เห็นแล้วบ่
บ่ได้เอาตรง
มีเทปอยู่บ่นะ
ตอนนี้พบปัญหานะครับ
ตรงนอกบ่ต้อง
ทำมาตั้ง จนจะเสร็จรางแล้วเพิ่งมารู้ว่าสายไฟรั่วนะครับ
เอามึงเอาตะปูเอาน็อต
ทีมช่างบ้านใหม่ก็กำลังรื้อนะครับรางน้ำนะครับ รื้อออกจนหมดนะครับแล้วก็จะปรับเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ สายไฟนี่ต้องระวังเด้อสายไฟยามนี้ยังเต็กยามฝนยังเต็ก
มีทั้งหัวปลั๊กหัวตับ นิดหรอวะ
นี่ก็เป็นงานช่วงเช้าของเราสำหรับทีมช่างบ้านใหม่นะครับ มาด้วยกัน1 2 3 4 5 5ชีวิต นี่ครับ เริ่มรื้อนะครับ
ตัวนี้ เดี๋ยวมันแปะแบบนี้เลย ได้หรอวะ
<laughs> นี่ครับรื้อแล้วก็ไปเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ทำใหม่ แสดงว่าเหล็กตัวหน้านี่เนี่ยต้องได้ตัดออกบอกนะ เจียออกเลยบ่ อ๋อ ให้มันเป็นปลายอลูซิ่งอย่างเดียวเลยเป็นบ่ เออ ตอนนี้ก็รื้อออกมาแล้วครับ ต่อออกมาอีกบ่ ต่อจากเส้นนะ แม่นบ่ รื้อซะก่อน
เสื้อครับ
นี่ก็เป็นงานช่วงเช้าของทีมงานช่างบ้านใหม่นะครับ มารื้อนะครับ รื้อเพื่อจะแก้ไขแล้วก็จะให้ดูเหมาะสมแล้วก็ค่อยยิงแผ่นเมทัลชีทนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ